สวัสดีชาวเกมเมอร์ด้วยนะครับตอนนี้รายการ CCG Special Academy นะผมนาฟ้านะครับวันนี้จะมารีวิวเกมเว็บในเว็บกันนะ ก็มีชื่อว่า Metro Zombie Attake Subway 3D เหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> โทษโทษพูดคำหยาบไปหน่อยนะ ก็เราจะมา cast เกมนี้กันนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการเรานั้นคือร้าน Nova Game Steam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกส่งได้ยันไปใน1-2 ชั่วโมงแล้วจำหน่ายทั้งเกม Uplay Steam และ Origin นะก็สามารถชำระเงินผ่าน SCB Payment และ Steam TrueMoney นะครับขอไป cast เกมต่อนะอันนี้ก็เป็นเกมในเว็บไม่ใช่เป็นเกมใน Steam หรือเกม โปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็เป็นเกมในเว็บของ Y8 เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เล่นนะถ้าใครอยากเล่นนะก็ต้องมีโปรแกรม Unity Player นะ ถ้าไม่มีโปรแกรม Unity Player ก็โหลดไม่ได้นะก็ถ้าผมก็ไม่รู้ว่าทำไงนะแต่ว่าผมมีติดเครื่องอยู่แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่า Unity Player ก็เป็นอะไรก็ไปหาดูเองนะโอเคครับก็ start เกมเดี๋ยวอันนี้อะไร โอเคอ้าว start เกมแล้วป่ะ โอเค <gasps> What the fuck โอเคมีซอมบี้นะเก็บปืนก่อนนี่ กดตัวอะไร Tab เพื่อเก็บปืน ภาพก็ใช้ได้นะ เป็นเกมสามมิติอุ้ย มึง ammo มีอยู่54นัด ก็ใช้ได้นะเป็นเกม 3D โอเค ก็ถือว่าภาพสวยใช้ได้ อ้าว ตายยากจริงซอมบี้ มึงเป็นคนเหล็กไงถึก <laughs> โอเค อ๋อเล็งได้ด้วยกดคลิกเมาส์ขวาเพื่อเล็งนะ เหมือนเกม FPS ทั่วไปนะ ไม่ตาย ไม่ตาย อุ้ยเกือบ <laughs> โอเค กระสุนเหลือ21นัดโอเคไป เก็บของก่อน ตรงนี้มีพยาบาล กระสุนอยู่ไหนเอ่ย โอเค200นัดแล้ว โอเคครับขึ้นไปด้านบนก่อน อยู่ไม่ได้ละ โลกวันๆอยู่ยากขึ้นทุกวัน <laughs> โอ้ยตามมายังไงอะโอ้ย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  ผีเยอะมากเลยอะขึ้นก่อนกู น่ากลัว กระโดดได้นะ ไปละไป โอเคมีกล่องพยาบาลอยู่ไปเก็บก่อน เก็บไม่ได้นะเลือดเราเต็ม <laughs> ลืมไป โอเค กดชิปเพื่อวิ่งเร็วลืมบอกนะ ไปทางไหนอ่ะ แล้วจะยิงเล่นทำไมนะ โอเคครับลงไปด้านล่าง โอ้โห หมาเยอะหมาเยอะโดนล้อมนะโดนแลมนะโดนล้อมนะล้อมนะแม่ง โอ้ย เร็วเร็วขึ้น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 เร็ว โอเคมาตั้งรับมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดูฟังอุ้ย มา มาไฟกันหน่อยไหม โอ้ย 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 มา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  โอ้ย มึงมาเยอะจริง โอ้ มามามา มาเยอะมาเยอะไปแล้วลงก่อน กลับบ้านก่อนอยู่ไม่ได้ละ โลกวันๆอยู่ยากขึ้นทุกวัน โอ้ยอะไรเนี่ย โอเค ไปทางนี้ โอ้ย frame rate ตก โอเคเก็บ ammo มีปืนพกอยู่แค่ปืนเดียวอะ แล้วไม่มีปืนเพิ่มอยู่ เออ ไม่มีปืนอื่นเหรอ โอเคไปไปไปฮะโอ้ย shotgun shotgun อ๋อไม่ใช่ shotgun อะไรเขาเรียกปืนอะไร MAS อ๋อ ไม่รู้จัก <laughs> โอเคก็อย่างน้อยก็ได้ปืนมาอีกปืนนะก็ใช้ได้ ถือว่าเกมนี้ก็กราฟิกก็ใช้ได้นะ โอเค ไปครับขึ้นไปด้านบนนั้น ไม่มีอะไรด้านล่างด้านบนน่าจะมีปืนอีกนะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น อี เอสช็อตอาร์ เอสช็อตอาร์ อาร์ โอเค ขึ้นไปด้านบนดีกว่า เปลี่ยนเป็นปืนพกดีกว่า โอเค น่าจะไปได้นะทางนั้นนะทางนั้นน่าจะไปได้นะโอเค เอ้ยกระสุนโอ้ยแย่ โอ้ยแย่โอ้ยแย่ ใช้ได้ ใช้ปืนพกดีกว่า โอเคไม่มีทางตันหมดแล้ว แล้วมันให้เราไปทางไหนอะ ซอมบี้ก็หมดแล้วว่ะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ต้องเก็บอะกระสุนเต็มนะ มันให้เราไปไหนอะผม ไม่รู้ว่ามันเล่นไง <laughs> ก็เข้ามาเล่นเฉยๆ นะ ก็เข้าใจนะ มา อ่ะ มันคือเสียงเยี่ยอะไร อ่ะ มันคือเสียงอะไร ฉันไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันพูดจริงนะ ฉันไม่มีอะไร ฉันไม่เห็นมีอะไรสักอย่าง ฉันบอกตรงเลย What the อู้ shotgun shotgun นี่ เยี่ยม ใช้ได้ นะ ก็ได้มา3ปืนแล้ว แต่ว่าไม่มีซอมบี้เลยอะ น่าเศร้า มันให้เราทำอะไรหรอ ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวโอเค ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็เข้าไปไม่ได้แล้ว นะ ก็ไม่มีทางเข้าแล้วอ่ะ โอเค สรุปคือไม่มีทางเข้าอะไรใช่ไหมโอเคอะก็ยังไงก็ขอจบ รายการไว้เพียงนี้ก่อนนะ ก็ฝากไลค์และ Subscribe ด้วยนะ ก็ค่อยเจอกันใหม่ในเกมหน้านะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย